ดีฮะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซูเปอร์แฟรงค์ อ่า วันนี้อ่ะเออผมกับพี่ร็อคจะไปช้อปปิ้งกันฮะทุกคน เราจะไปหาหนมกินที่ super market อ่ะเขาว่ากันว่า super market ตอนกลางคืนเขาจะชอบลดราคาฮะ เพื่อเราจะได้ของกินสุดอร่อยราคาถูกงี้ไง ไปดูกันเลยไปหาของกินกันดีกว่า Let's go โฮ้ยพี่ร็อค
เฮ้ยหมาโง่
เราช้อปปิ้งกันแบบจุใจ ของกินเพียบเลยพี่ร็อคเราควรกลับบ้านได้ยังอ่ะ
นี่มันกี่โมงแล้วล่ะ
ตีสามแล้วอะ
ตีสาม
เราเราควรกลับไหมอะผมกลัวคิมิโนโตะไก่ทอดมาหลอกเราอะ
รีบกลับบ้านกันดีกว่าไป
เออออกไม่ได้อะ
ฮึฮึ
แล้วแล้วทำไมตีสามแต่ฟ้ามันสว่างอะพี่ร็อค
เออ เออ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 
นี่มันมิติอะไรก็ไม่รู้อะเอ้ยมีคนอยู่ข้างนอกด้วยอะเจ๊คนนั้นนะช่วยด้วย
เจ๊ เจ๊ช่วยด้วยเปิดประตูให้พวกผมหน่อยครับเจ
เจ๊เปิดตูหน่อย
๊ เจ๊
พี่ร็อคพี่ชายคนนี้เขาบอกอะไรอะ
โอ้ผู้จัดการเนี่ยได้คลุ้มคลั่งไปแล้วเขาบอกว่าร้านขายไม่ค่อยดีได้ยอดขายน้อยลูกค้าก็น้อยด้วย
เออเขาขังเราไว้ในนี้อ่ะพี่ร็อค
นี่ไงเราต้องออกประตูหลังนี่นี่ตามมาตามมา
อุ้ยพี่ร็อคจริงๆแล้วผมก็อยากได้นมกลับบ้านอีกสักกล่องหนึ่งนะ
เนี่ยที่พื้นน่ะมาโง่ตักเอาเลยโกยเอาเลย
นี่ไง
<laughs> วิกหลุดเลย
พี่ร็อคเรามาด้วย
โอ้โหมาโง่ของโปรดแกเลเซอร์ที่มาในรูปแบบซอสมะเขือเทศ
โอ้โอ้ละก้อยพี่ร็อคใครทำซอสหกอ่ะทำไมทำหกแล้วไม่เก็บนี่หมาโชว์นี่พี่ร็อคหมาแบบว่าเก่งโคตรเฮ้ยเล่นรถเข็นไหมคะพี่ร็อคเออไปก็ได้อะ เอ้ยประตูเปิดได้
เฮ้ยเฮ้ยหมาโง่ดูห้องนู้นดิของโปรดแกเลยอ่ะบ้านบอล
เอออยากเล่นนะหมาอยากเล่น
โอ้โหของโปรดแกหมาโง่ตารางหมากรุกมรณะ
โอ้ พี่ร็อคเพื่อนตัวแตกกันละนี่ละน่าเลยฮะ
เพื่อนวิกหลุดไปแล้วเรียบร้อย
นี่หมามาช่ำชองแล้วหลังจากตุยเย่มาเยอะ
หมาโง่กินโค้กไหม
นี่ไงของโปรดพี่ร็อคกับพี่ร็อคเอาเลยดำปิดปี
<laughs> ไม่เป็นไรฉันเห็นเพื่อนเดินไปทางนี้แล้วรอด
โอ้เราต้องหลบตรงนี้ โอ้เบะ
<laughs>
เฮ้ยพี่ร็อคเรามาด้วยอ่ะ
มาฉันลอยตรงนี้มา
เรามาด้วยเรามาด้วยดีครับพี่ชายนี่อะไรอะพี่ร็อค
เอ้ย
โอ้ละก่อยพี่ร็อคพี่ร็อคสไลด์พี่นู่นแล้วทุกคนฮะโอ้พี่ร็อคนี่มันคือโซนแช่แข็งอาหารแช่แข็งนี่แบะ
<laughs>
พี่ร็อคนี่มัน
อะไรไม่รู้แต่ว่า
แบะ
ไอ้หมาโง่แกยังจะตายอีกเหรอ
<laughs> โอ้ลูกพี่ไหนที่สุดอ่ะ
<laughs> กว่าจะผ่าน
รีบเข้า checkpoint ก่อนเลย
เฮ้ยนี่ไงด่านบ้านบอล
นี่โอ้โหจมบ่อบอลพี่ล็อกดูดีบอลบอลเยอะมาก
บอลแบบว่ากราฟิกระดับต่ำ
ใช่อ่ะพี่ล็อกก็ต้องไปไหนต่ออ่ะ
นี่ไงตรงนวมเนี่ยนวมซ้อมมวยเนี่ยฉันว่าห้ามโดนแน่เลยมาหมาโง่
พี่ล็อกลองโดนไหมฮะ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
หมาก็ไม่กล้าโดนเหมือนกันแน่ๆแล้ววันนี้อ่ะต้องโดนไหมอ่ะ
นี่ โอ้อันนี้ยังไงก็ต้องโดน
จะเออนี่ไงพี่ล็อกหมาโดนแล้วไม่ตุเย่แล้ววันนี้อ่ะ
อันนี้ก็โดนได้อันนี้ก็น่าจะโดนได้นี่อันนี้สีเหมือนอืมอ่ะ
สีเหมือนขี้มูกหมาเลยฮะ
<laughs> อุตส่าห์ไม่พูดแล้วนะ
อันนี้โดนโอ้โดนได้พี่ล็อกโอ้สบายมา
โอ้เหมือนทุกอย่างนี้นี่จะโดนได้หมดเลยไม่อันตราย
โอ้ยแบะโอ้โนพี่ล็อกมาหล่นนะ
เริ่มใหม่สินะ
ใช่อ่ะ ไม่
<laughs>
ว้าวพี่ล็อกมามาแล้ว
มางั้นฉันให้เกียรติแกลงไปก่อนเลยอะ
ให้ผมลงไปก่อนเลยเหรอ
ใช
พี่สาวลงไปเลยพี่สาวมันลงก่อนเลยใช่ฮะทีพี่สาวลงไป
่ <laughs> พี่สาว
พี่สาวไปก่อนเลย
โอ้ไปแล้วเข้าไปแล้วอ่ะตามด้วยแกเลยมาโง่
เย้ มาแล้วฮะโอ้โห
เยอะหัวที่หัวตับ
โอ้พี่ล็อกผมจมผมมาแต่หางพี่ล็อกตุ๊กตาร้านนี้น่ากลัวมากอะดูนี่ดิมีหมาโมฮอคด้วยอะพี่ล็อก โอ้พี่สาวตัวเย่ไปแล้วฮะพี่ล็อก
โอ้มาโง่ไปทางไหนวะนี่เราต้องเหยียบลูกมะขาม <laughs> ลูกมะฝรั่ง
มันมันคือลูกอะไรอ่ะ
น่าจะเป็นลูกกวาด
เอ้ยอันนี้ได้อยู่หมายังไม่ตัวเย่โอ้โหหมาเก่งมากหมาช้ำชอง
นี่ในที่สุดเราก็ถึง checkpoint โอ้โหผักใครทำผักหล่น
เย้ยโอ้โหผักยักษ์พี่ล็อก
เอ้ยหมาโง่ผักอันนี้หน้าตาแปลกๆไหมแกว่าไหม <laughs> แกว่ามันเหมือนอะไรไหม
เออพี่ล็อกซาบะโดน เย้ยพี่ล็อกมีผลไม้แบบ
เฮ้ย
พุ่งแปะประตูแปะหน้าต่างด้วยอ่ะ
แกลองเอาหน้าไปรับดูดิหมาโง่
ขอชิมหน่อย
<laughs>
สุดยอดลูกพี่ผ่านไปได้ไงอย่ารอหมาด้วยดิหมากำลังปะแบะ โอ้ยอย่ารอดูหมาจะผ่านทีเดียวแบบไม่ตุเย่ผ่านแบบหล่อเท่นี่วิ่งแบบ non-stop ทีเดียว ไปทีเดียวยิงยาวเย
เออแอปเปิ้ลเฉียวหัวไปประมาณสองมิล
ฮ่าเย้ยพี่ล็อกนี่อะไรอ่ะร้านสมุดร้านร้านสมุดร้านขายหนังสือ
ร้าน <laughs> ร้านสมุดมันมีแต่ห้องสมุดเว้ยเฮ้ยมาโง่เขาวงกตว่ะ
โอ้โนจะมีกิมิโนโตะไหมย่าเอ้ยพี่ล็อก มันต้องไปทางไหนย่า
ตามฉันฉันก็มาพร้อมแกนี่แหละไอ้มาโง่แกตามฉันมาดีกว่ามาเคยได้ยินเปล่าเดินตามหมาผู้ใหญ่ไม่กัดอะฮะ
นั่นมันเดินตามผู้ใหญ่หมาไม่กัด
<laughs>
เย้ยพี่ล็อกออกได้แล้ว
เอ้ยไซต์ก่อสร้างโหมาโง่สุดยอดมีม้าลอยอยู่บนฟ้าด้วย
ดูดีมีเสาอะไรไม่รู้โผล่มาเพียบเลย
<laughs> มาโง่เขาบอกเขาขายไม่ดีแล้วเขาเอาตังค์ที่ไหนมาต่อเติมวะ
นี่ไงพี่ล็อกเขาตังหมดเนี่ยเลยสร้างไม่เสร็จเนี่ย
<laughs>
เย้ยเราไปไหนโอ้โห
นี่ไง
บันไดเลื่อนที่ไม่เลื่อนฮะ
<laughs> บันไดเลื่อนที่อยู่เฉยเหมือนเศษเหล็ก
จะเออเนี่ยอะไรยะ
<laughs> มาโง่เฟรนช์ฟรายเต็มไปหมดเลย
ว้าวขอชิมหน่อยฮะเบะ เอ้ยพี่ร็อคนี่มันร้านฟาสต์ฟู้ดสวรรค์ของหมาเลยอ่ะดูดิมีทั้งแมคโดนัลล์และก็มีเบอร์เกอร์คิงด้วยอ่ะสุดยอดเลยค่ะมีรถเข็นด้วยพี่ร็อคเข็นหมาไปดิหมาขี้เกียจโดดแล้วอ่ะ
<laughs> มันเข็นไม่ได้เว้ย
ว้าเบอร์เกอร์เหมือนไอ้นี่เลยพี่ร็อคเหมือนเบอร์เกอร์ยุปปี้อ่ะ
จริงด้วยเบอร์เกอร์ที่แกชอบกินแล้วติดคอคอแคกคอแคกอะ
ใช่เลยค่ะหมามันกินไม่ได้อะผมก็ตะกะไงคะ
<laughs>
เจอ ที่นี่มันร้านขายเสื้อผ้าพี่ร็อค พี่ร็อคลองลงไปเปล่า
ไม่เป็นไรฉันชอบเสื้อผ้าของฉันอยู่แล้ว
<laughs> เขาบอกว่าประตูอุ๊ย
เฮ้ยเฮ้ย
bye bye พี่ร็อค ทุกคนพี่ร็อคไฟลุกไปแล้ว
โถเอ้ยฉันก็ลืมคุยกับพี่คนนี้เขาบอกว่า Have the doors broken with the house got storage room
แปลว่าอะไรอะ
เขาบอกว่าประตูเสียให้ไปเข้าทางห้องเก็บของงี้เปล่าวะ
โอ้พี่ร็อคเดี๋ยวก่อนพี่ร็อคกลับมานี่ก่อนฮะ
อะไร
พี่ร็อคดูกล้องวงจรปิดบนนั่นดิ
นั่นกล้องวงจรปิดเหรอ
อันเบลเลอร์เลย
<laughs> ฉันนึกว่าไฟสปอตไลท์
เฮ้ยถ้างั้นเราก็ขอความช่วยเหลือได้ดิช่วยด้วยฮะ
ช่วยด้วยฮะ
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 ยังมีคนติดอยู่ในนี้อย่าเพิ่งปิดห้างฮะ
พี่หมาติดอยู่ดีๆด้วยฮะ
ช่วยด้วยฮะ
ช่วยด้วย
พี่ร็อคผมว่ามันเป็นกล้องปลอมแล้วล่ะ
เออเหมือนที่อยู่ตอมสี่แยกใช่ไหม
ใช่ฮะกล้องไม่ได้เสียบปลั๊ก
นี่ รีบไปดีกว่า
ไปไหนอ่ะ
นี่ทางนี้ขึ้นมาทางกล่องขึ้นมาทางกล่องนี้
ทำไมห้องเก็บของเขาสูงปิดเลยอ่ะอย่างนี้คนหยิบของเขาไม่เหนื่อยเหรอฮะ
<laughs> ฉันว่าพนักงานเก็บของน่าจะเป็นสไปเดอร์แมนว่ะ
ใช่อะผมก็ว่างั้นน่ะดูดิขึ้นยากมากเลยอะค่ะ เย้ยพี่ร็อคนี่มันล่องอะไรอ่ะ
โอ้โหพัดลมสนิมเครอะอย่าโดนนะบาดทะยักกินแน่นอน
บัตรทยักกินแบบเฉียบพลัน
<laughs>
พี่ร็อคเรากลายเป็นผีช่องแอร์ไปแล้ว
ใช่แล้วเราพยายามหาทางหนีทุกวิถีทางเอ้ยแบบแบบ
เดี๋ยวไปเออ เอาโอ้พี่ร็อคเหยียบหน้าหมา
<laughs>
โยพี่ร็อคเรามองเห็นข้างล่างหมดเลย
เอ้ยนั่นไงหมาโง่เราสามารถมองเห็นไอ้ตุ๊กตาที่หน้าตาเหมือนไม่ได้ขี้มาสามวันได้ด้วย
ใช่เลยฮะพี่ร็อคเราต้องลงตรงนี้อะมันสูงมากเลยนะคะ
ฮัเชิบนี่ ฮัเชิบ
จะ ไหนอะทางออก
นี่ไง
นี่พี่ร็อคเราเอารถเข็นทุ่มหน้าต่างตรงนี้แล้วปีนออกไปเลยได้ไหมอะ
ไอ้หมาโง่แกเป็นอะไรกับรถเข็นนักหนาวะเนี่ย
ว่าผมอยากออกเร็วๆ
<laughs> มันขยับไม่ได้รถเข็นนะรถเข็นมันติดกาวอยู่
เขาบอกว่าอะไรอะพี่ร็อค
เขาบอกว่าตู้นี้ก็พังอีกแล้ว
พังอีกแล้วอะมาจะออก
เขาบอกให้เราออกทางตู้แช่เนื้อหมาโง่
เนี่ยนะตู้แช่เนื้อ
โอ้โหเนื้อเนื้อไททันปะวะเนี่ย
เย้ยสเต็กยักษ์พี่ร็อคมาขอชิมหน่อยเบะ
<laughs> แกจะชิมทำไมมาเห็นไหมว่ามันเขียวๆเนี่ยมันจะเน่าอยู่แล้ว
อีนี่มันเนื้อเน่าอ่ะ
เอ้ยแต่ฉันลืมไปว่าหมาอย่างแกของเน่าก็กิน
ใช่อะขนาดแมลงหมายังกินเลย
<laughs>
กินแล้วก็ขี้แตกเยอะพี่ร็อคนี่ไงทางออกโอ้โนเราต้องโดดลงไป
เย้ checkpoint แล้ว
Oh no นี่มันของแสลง husky เฮ้ยมันยืนบนรถเข็นได้ไหมตุเย่พี่ล็อก oh no ไม่ใช่ทางนี้เราต้องเข้าลิฟต์ป่ะพี่ล็อกนี่ไงเข้าลิฟต์มาแล้ว
ติ้งตง
โอ้พี่ล็อกเราลงมาชั้นใต้ดินโกดังเก็บของอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ฉันรู้สึกได้ถึงความอันตราย
พี่ล็อกดูดิกล่องเพียบเอากลับบ้านสักลังหนึ่งมาพี่ล็อก
<laughs> มาโง่ฉันรู้สึกได้ถึงอันตรายแต่ไม่ต้องกลัวถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยฉันพร้อมที่จะทิ้งแกไว้ที่นี่แล้วหนีไปคนเดียวอย่างแน่นอน
ทุยพี่เราต้องปกป้องหมาเด้
อะไรโทษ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 
เฮ้ยพี่ล็อกนี่ไงล่องทางออก
เอ้ยออกได้ไหมเอ้ย
เออทำไมเราไม่มุดลงไปอ่ะ
เพราะมันไม่มีปุ่มมุดยังไงล่ะ
ไม่
โอ้ทางหนีไฟก็ออกไม่ได้
โอ้เขาบอกว่าให้ลงลิฟต์ไปที่จอดรถพี่ล็อก
เอาแกก็อ่านภาษาอังกฤษออกกันนี่หว่า
มาเก่ง
<laughs>
นี่ไงที่จอดรถโอ้โหรถรถเข้ายังไงก่อน
เอ่อรถรถนี่เหมือนคนสร้างแมปเขาทำโมเดลไม่ทันเลยว่ะมาโง่
เขาเขารีบฮะเขารีบ
<laughs> เฮ้ยมาโง่ใกล้แล้วนี่ไงทางออกเย้
เย้
เย้มาโง่
และออกมาข้างนอกได้แล้วอิสระนี่ไงพี่ล็อก super market โลบ็อกเซียน
ฉันจะไม่มาซูเปอร์นี้อีกแล้ว
ผู้จัดการอารมณ์ร้อนมากฮะ
แถมขังเราไว้ข้างในด้วย
เอ้ยนั่นไงพี่ชาย เขาบอกว่าให้เอารถแล้วก็เพ่นนะไหนรถอ่ะ
นี่เปล่าวะตุ่มฟ้าๆนี่เปล่า
ไหนคนละตุ่มพี่ล็อก
เจ้ยนี่รถฉันก็เท่เอารถแกก็
เยอะเหมือนกันเลยนี่โอ้โหว้าวพี่ล็อกว้าว
โอ้ เว้อ เดี๋ยวก่อนก่อนไป
ว้าว
ขอชนในผู้จัดการนี่สักทีหนึ่งก่อนนี่แน่
พี่ล็อกคนนี้เขาไม่ใช่ผู้จัดการ
นี่ เอาเหรอทำไมมันหน้าเหมือนผู้จัดการเลยวะ
เขาเป็นพนักงาน
อ๋อ
เออพี่ล็อกก็ชนกันนะเปล่า
เฮ้ยแกจะเอาเหรอ้
ได จะไปประชันความแข็งแกร่ง
เจอ
หนึ่ง สอง สา
เจอ
มอ้าว
ไม่โดน
ว้าวพี่ล็อก พี่ล็อก
มาโง่
เราไปเถอะเรากลับบ้านเถอะเยอะนี่อะไรอะพี่ล็อกใครทำอะไรหล่นไว้ไม่รู้อะ
เราไปเถอะ โอ้โหอย่าเรียกว่าทำหล่นเรียกว่าทำหกดีกว่า
โอ้โดนได้ พี่ล็อก
<laughs> ว้ายไอ้หมาโง่แต่อ๋ออ๋ออ๋อช่วยด้วย
ละก่อยพี่ล็อกนี่มาไปเอารถใหม่มาแล้วฮ่า
หมาโง่ขอขึ้นรถด้วย
พี่ล็อกอยากขึ้นรถกับผมเหรอฮะละก่อยฮ่า
ใช่บายไอ้หมาโง่ลาจะด้วย
โอ้ สุดยอดไปเลยวู้ฮู้
ว้าย
เออพี่ล็อกมาจะต้องถึงเส้นชัยก่อนพี่ล็อก มามาแล้วมามาแล้วพี่ล็อกมาจะถึงแล้วละก่อย
เดี๋ยวแกก็ตัวเย่โค้งนี่แหละนี่แซงทางโค้งเป็นไงล่ะ
ไม่มาดึงก่อนมาดึงก่อนนี่ checkpoint checkpoint เฮ้ยอ่ะฮ่าฮ่าฮ่า
ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฉันถึงก่อนแกละจืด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 
นั่นแหละค่ะทุกคน การเอาชีวิตรอดของหมากับพี่ร็อคออกมาจาก super market มรณะ ถ้าทุกคนอยากเห็นเราไปเอาชีวิตรอดจากอะไรอีกก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ เฮ้ยพี่ร็อคนี่อะไร ว้าวหมาวิ่งได้
เย้บาโก้ดูดิอ่ะ
หมาออกไปนอกโลก
เย้
หมาออกไปนอกโลกแล้วครับพี่ร็อคบ๊ายบาย
เย้